น้องดู วิ่งไวอ่ะแล้วน้องดู stamina ดิ น้องดูดิ ลงช้านะ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย speed 200
Bass in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ Hard นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่มีโปรแกรมที่จะพาเจ้านกกริฟฟินของพี่นั้นไปเก็บเลเวลนะครับก็ยังไม่จบนะครับสำหรับเจ้านกกริฟฟินเนาะ <laughs> ก็นะ วันนี้พี่จะพาเขาไปเก็บเลเวลนะครับเป้าหมายของพี่ในวันนี้ก็คือพี่คิดว่าพี่จะพาเขาไป ฆ่าไททันนะก็คือว่าพี่จะฆ่าแบบ โจมตีไททันให้ใกล้ตายแล้วนะครับแล้วก็เอาเจ้านกกริฟฟินของเรานั้นไป last shot นะครับเพื่อจะได้เลเวล เยอะๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ก่อนไป ก็ฟึบ มาทำการ tame เจ้าลูกนกของเราก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้การเจริญเติบโตของเขาก็อยู่ที่ 90% แล้วนะครับตอนนี้เขาต้องการที่จะให้เราสัมผัสเขานะครับแต่ก่อนที่เราจะสัมผัสก็เช่นเดิมให้เรา save ก่อนนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย save ก่อนโอเคครับแล้วก็เข้าสู่เกม มาดูกันนะครับว่า หลังจากสัมผัสแล้ว เขาจะอยากได้อะไรนะครับอ่ะ สัมผัสเลยนะครับปึ๊บ โชคดีอีกแล้วนะครับไม่ต้องรีซ้ำเนาะเพราะเขาไม่กิน kibble นะครับแต่ว่า เขาใกล้จะ เจริญเติบโตครบ 100% แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราจำเป็นจะต้อง ซื้อลูกอมนะครับอีก1เม็ดนะเพราะว่าไม่งั้นเวลาที่เขาจะโตเนี่ย มันไม่พอนะครับซึ่งกว่าเขาจะ เราจะทำ <coughs> ขอแพ้กว่าเราจะทำ imprint ให้เขาได้อีกรอบเนี่ยก็คงแบบนู่น33นาทีเนาะพอดีแหละเขาโตก่อนเราก็ทำ imprint ไม่ได้นะดังนั้นเราต้องใช้ลูกอมช่วยนะครับเพื่อให้เราสามารถทำ imprint กับเขาได้นะปั๊บนี่ อันนี้เขาก็ต้องการให้เราเดี๋ยวต้องการเดินตามเราเนาะ ป่ะเราก็ กดให้เขาตามเลยฮะ ไม่ยากนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวทีเล็ก เข้าได้ปะนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ชิบหายแล้วมันเข้าได้น้อง เฮ้ย เข้าได้แต่มันกัดรั้วว่ะ อย่าไอ้บ้าเอ้ยมาไงเนี่ย โชคดีนะครับที่มันไปสนใจรั้วของเราคือพี่ได้ วางรั้วให้มัน สูงกว่าเดิมอีก1ชั้นนะครับก็คือเป็น3แถวเนาะไอ้บ้าเอ้ยแล้ว เฮ้ยเหลือแค่200โอเคเดี๋ยวเป่าให้นกลูกนกเราหยุดก่อน ต่อไปนี้เขาจะกิน kibble นะครับแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องให้เขากินแล้วนะเพราะว่า เขาได้ค่า imprint จากเขา 100% แล้วเนาะก็ไม่จำเป็นแล้วโอเคเดี๋ยวเอาเจ้าอาเจนเฮ้ยกริฟฟินของเราไป last shot เจ้า T-Rex ตัวนี้เลย เรียบร้อยตาย เก็บเนื้อมาด้วยโอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับลูกนกของเราก็ตอนนี้เขาก็ได้โตแบบ เป็นผู้ใหญ่ 100% แล้วนะครับค่า imprint เนาะก็เหลือแค่อีกรอให้เขาเจริญเติบโตครบ 100% ตามแถบเหลืองด้านบนเนาะ ส่วนค่า imprint ก็เรียบร้อยนะครับมาดูค่า stat ตอนนี้เนาะ speed ได้มาที่120เลยนะครับ damage ได้มาที่668เนาะแล้วก็ damage ไม่สูงนะครับ น้ำหนักได้มาที่940เลยเนาะโอ้ยสำคัญก็อยู่ที่ น้ำหนัก เพิ่มมานิดเดียวเองไม่ถึงพันนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนเจ้านี่เราจะอัพเป็น นี่เลย stamina นะครับให้เขาอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ก็ stamina 500แล้วก็บินได้ไกลกว่าเดิมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่มาดูอาเจนตัวนี้ก่อนอาเจนตัวนี้เหมือนพี่จะจับมาตอนเลเวล300หรือเปล่าพี่จำไม่ได้นะ เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับเพราะว่า พี่จะดูนะครับว่า damage เขาเท่าไหร่เนาะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปขี่ T-Rex แล้วก็เช็คดูเนาะ อาเจนลูกอยู่เฉยหน่อยเนาะ ไอ้อยู่เฉยเด้ โอ้ย เท่าไหร่วะ พี่เช็คไม่ได้ดิ อาเจนอ้ย เดี๋ยวรอตรงนี้แล้วเนาะมันต้องบินมาวนตรงนี้ หรือเปล่า เฮ้ยวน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  นี่แหละเราจะดักขี่เขาเอ้ยอย่า ขอขี่หน่อยได้ไหม โอ้โห ขอขี่หน่อยเอ้ย ไออาเจนขอขี่หน่อยดิปะโทจะดูค่า stat damage 600โอ้ยแปลว่าลูกนกของเรา damage ไม่ค่อยโหดนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่มี speed ที่ เร็วก็ดีกว่าเนาะพ่อเขาตอนนี้ speed 7เนาะ107แต่ลูกเราได้120โอเคได้อยู่นะครับก็ ไปหาไททันกันดีกว่าครับน้องๆแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวขอเอาหนังไปเก็บก่อน เพราะเรามีหนังเยอะเนาะ โอเค กิฟฟินบอกเลยว่าได้ใช้ยาวๆแน่ครับเพราะว่า พี่ถูกใจกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อดีในการที่มันสามารถแบบ เดินทางได้แล้วก็โจมตีได้บนหลังเขานะครับพี่ชอบตรงนี้แหละ เราสามารถโจมตีได้อยู่ตอนอยู่บนหลังเขานี่แหละโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะ เรียกเจ้าจระเข้ตัวนี้ของพี่ไปนะพี่จับมาใหม่นะตอนจับเลเวล110นะครับนี่ บอกเลยว่าเป็นจระเข้ล่องหนที่ วิ่งบนบกก็เร็วนะครับน้องๆไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดู คือเป็นนี่แค่พี่จับมาตอนเลเวล100นะไม่ใช่110ดิเลเวล100ด้วย เนี่ยน้องแล้วมันวิ่งบนบกโคตรเร็วแล้ว stamina ก็ไม่จำเป็นไม่ใช่ดิใช้ไม่เยอะด้วยอ่ะ แต่ว่าจะอัพเป็นอะไรดีนะ Stamina ไม่จำเป็นหรอกพี่รู้เพราะว่ามันวิ่งเร็ว โอเคเอาเป็น speed ให้เขาแล้วกันอ๋อ โอเค นี่เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูนะครับว่าเขาสามารถแบบวิ่งได้เร็วแค่ไหนนะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับน้องๆเร็วมาก ปะ โอเค แต่ตอนนี้ประเด็นคือออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้ถอยหลังได้ไหมเฮ้ยถอยหลังก่อนถอยหลังครับ โอเคครับน้องๆเดี๋ยวหาวิธีก่อนทำไง <laughs> เอาไอ้เจ้านี้ออกก่อน เอ้ยออกไม่ได้ ส่วนนู่นคือตัวเมียตัวแรกที่เราจับมาเนาะ โอเคครับน้องๆไป ลุย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าความไวของมัน <laughs> พี่บอกเลยมันวิ่งไวจริงๆนะน้อง ดูดิ ช้าไหมโอ้ยไอ้นี่มาไอ้นี่มา ให้ speed อีกหนึ่งที เอ้ยเป็นไงอ้าปากหวอเลยอ๋อ คือน้องดู วิ่งไวอ่ะแล้วน้องดู stamina ดิ น้องดูดิ ลงช้านะ แต่ในน้ำเร็วกว่านี้เยอะเลยนะครับจะบอกให้ น้องดูดิ stamina เฮ้ยเป็นไง ดีปะล่ะ แล้วเจ๋งสุดคือล่องหนด้วย นี่ตัวเมียนะปล่อยเขานอนตรงนั้นแหละ <laughs> ดู เป็นไง บอกเลยว่าบนบกก็ได้ในน้ำก็ดีมากนะครับ แล้วประเด็นคือล่องหนนะน้องมันล่องหน แล้วน้องคิดดูดิถ้าพี่ไปจับตัวเลเวลสูงๆมาทำไงนะ บอกโคตรเจ๋ง เอาดีกัดดีกัดดีไอ้โอ้โหกระโดดกัดน่ากลัวมากเฮ้ยหันข้างฉกนี่น่ากลัวมากฮะมันหันแบบเร็วมากอะน้อง เฮ้ยแต่ damage มันมาช้ากัดไปแล้ว damage เพิ่งจะโดนอะ แต่โจมตีใกล้จัดอะ ไม่แต่ข้อดีของมันไอ้มึงจะขึ้นไปข้างบนดิ ลงมา เอ้ย ขึ้นได้ไหมเอ้ยขึ้นได้แล้วมาฮะ ขอเลเวลหน่อย โอ้ยเดินไปไหนวะเนี่ยแต่ว่าโจมตียากนะพี่ว่าเขาโจมตีช้านะครับข้อเสียเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกน้องเพราะว่าถ้าเอาไว้เดินทางนี่รับรองปลอดภัยฮะเพราะเขาล่องหนไงล่องหนนะน้องสัตว์มันล่องหนนะดูงำงำยังไม่รู้ตัวอีกไอ้หมอนี่ โอเคนี่แหละครับข้อดีของเจ้าจระเข้ตัวนี้นะ เฮ้ยเป็นไง พี่นี่ยังชอบเลย ทีเล็กเวลเท่าไหร่โอ้ยเวล200เดี๋ยวนะ ให้น้องมันมึนว่ะ มันพยายามจะกินเจ้ากวางตัวนี้นะแต่มัน <laughs> หันหัวไม่พออ่ะ เอานั้นเราก็จัดการยิงไปฮะเวล200เดี๋ยวพี่จะเอาเจ้ากริฟฟินของพี่ไป last shot ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเลือดลงเท่าไหร่แล้ว <laughs> ดูมันดิเฮ้ยแบบนี้เราก็โจมตีฟรีอ่ะเฮ้ยเหลือ 3,000 อ่ะเดี๋ยวยิงอีกหนึ่งนัด โอ้ยิงไม่โดนปัดโถ แค่นี้ยิงไม่โดนชีวิต ปัดโถ น่าอับอาย <laughs> ยิงแค่นี้ยิงไม่โดนเหลือ 1,800 นะครับอีกนัดหนึ่งมันจะตายไปเนี่ย โอเคถ้าไม่ตายแล้วก็ไปเอากริฟฟินของเรามาจัดการ last shot กันเลยดีกว่านะครับน้องๆ เฮ้ยโอเค เอาละแต่ก่อนไปขอวิ่งขึ้นไปดื่มน้ำก่อนนึงใจเย็นฮะไม่ต้องรีบเพราะเดี๋ยวเราจะไป ล่าเจ้าไททัน โอเค เรียบร้อย เฮ้ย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 อย่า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 ไปยุ่งตรงนั้น เอ้ยต้องมารับหน้าก่อนเดี๋ยวมันโดน the gang ของเราโจมตีตายก่อนเพราะเราจะต้อง last shot จากมันเราจะต้องเอาเลเวลจะไม่ให้ใคร last จอเคยา โอ้ไอเค โอ้ยแกมา last shot กูจะไปทำไม โอ้โห ถูเลเวล <laughs> ไอ้จระเข้มัน last shot น้องมันได้มา3เลเวลเลยโอ้โห ใส่ stamina ให้มันหนึ่งทีอะปัดโธเอ้ยแกมา last shot มันทำไม เอาอะไรดีวะ speed เอาไหมเอา speed ไหม speed ไม่เอาฮะเอาเป็นน้ำหนักไหมน้ำหนักเหรอ น้ำหนักก็ไม่เอาอะ damage อะ damage นี่ อาปากหว่อเลยซิอีจะให้กิฟฟินแต่แกจะมา last shot เนี่ยนะโอเคครับน้องๆ ไปกันเลยฮะ พี่ว่ามัน ไวกว่ากิฟฟินของเราเยอะเลยนะเจ้าจระเข้ของพี่เนี่ยบอกเลย โอเคฮะรู้สึกว่าเราจะต้องบินให้สูงแล้วก็ปักลงให้ไวนะ นี่แล้วก็ ล่อนไปตามพื้นแบบนี้นะครับน้องๆ โอ้โห โคตรมัน เพราะมันเร็วฮะ โอ้โหบินมันมากกิฟฟิน หนีดูโอ้โหดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่งวู้ฮู้ อุ้ย วู้โอ้โห วิ่งโคตรเร็ว โอ้ my god ไปหาไททันกันครับเอาละบินขึ้นสู่ เบื้องบนฮะแล้วก็โฉบลงมาด้วยความเร็ว นี่แบบนี้น้องแล้วก็วิ่งโอ้ วู้ฮู้ วู้ อุ้ย โอ้ย ตกเจ็บ อุ้ยเลือดยุบไปเยอะเลย <laughs> ปะโถเอ้ยพี่นึกว่าไม่เจ็บครับก็เลยไม่ได้กดบินต่อนะตอนมันพุ่งตก ว่าเอ้ยเจ็บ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  โอเคฮะไปกันต่อฮะโอ้โหอย่างเท่กิฟฟิน โอ้โห มันเร็วมาก เร็วมาก โอ้โหไปเลยน้อง เร็วอะ โอ้โห ชอบอ่ะชอบที่มันวิ่งเร็ว ไปแล้วจ้า โอ้โห แล้วเป้าหมายของเราก็มาแล้วนะครับน้องๆนี่ เจ้าไททันอ๋อ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพี่ขอไปเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ สวยละ เอาละครับน้องๆมันขึ้นฝั่งแล้วมันขึ้นฝั่งแล้วโอ้โห กว่าจะให้มันขึ้นฝั่งได้โคตรนาน เดี๋ยว อย่าเพิ่งเดินไปไหนนะอยู่เฉยก่อน อยู่เฉยนะอยู่เฉยนะ ไปเอาคูณสองไปเอาคูณสอง เร็วเร็วเร็วกิฟฟินบินเร็ว โอ้โหถ้าร่อนยังอยู่ใน cooldown อยู่แน่เลยเนี่ย หือยังร่อนไม่ได้อีก หือบินก็ได้วะ จะร่อนไม่ได้น้อง ติด cooldown แน่ วะ <laughs> โอ้โหร่อนดิโอ้ยังร่อนไม่ได้ฮะ เหตุผลที่มันร่อนไม่ได้นี่คือ cooldown นะครับน้องๆไม่ใช่อะไรเลยฮะนี่คูณ2อยู่ตรงนี้ โอเคได้มาแล้วครับคูณ2ไป ทีนี้แหละน้อง โหยังติด cooldown อยู่ยังร่อนไม่ได้ หือไม่ต้องลงต้องร่อนมันแล้ว ลัดช็อตลัดช็อตลัดช็อตเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีลงน้ำอย่าเพิ่งหนีลงน้ำ โอเค เอาละ ไป อย่าหนีนะ600 600น้อง จะลงน้ำอีกแล้ว อย่านะ ฝืนฝืน ฝืนฝืน ฝืนข้าไป โอ้ย stamina หมด เฮ้ย อย่าเพิ่งหนีไปไหนรอด้วย stamina ขึ้นเร็วๆเดี๋ยวมันหนี เร็ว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  เร็ว stamina บินขึ้นฟ้าแล้วก็ อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ร่อนวะ <laughs> ไม่ร่อนก็ไม่ร่อนวะ <laughs> ไปตีทั้งแบบนี้แหละไม่ร่อนก็ไม่ต้องร่อนวะ300โอเค นิดเดียว ไปไปไป เรียบร้อย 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 ได้มาแล้วไม่รู้กี่เลเวล หัวยับยับปวดยับยับ เอามาด้วยเนื้อหนังมังสาเก็บมาให้หมด ได้มากี่เลเวลไม่รู้รู้แต่ว่าซอยยับ เอามาให้หมดเนื้อ โอ้โหเนื้อเยอะจัดน้องไม่ยอมหมด <laughs> โอ้โหตียันหมดแรง โอ้ยกูจะเอาแรงที่ไหนบินหนีวะเนี่ย ถามจริงเสือกัด โอ้ย โอเคขอบินขึ้นโขดหินพักเหนื่อยก่อน <laughs> มาดูกันนะครับน้องๆว่าเราได้มากี่เลเวลเนาะ1 2 3หูย23เลเวล โอ้โห23 <gasps> โอ้ my god น้อง โอ้โห23เลเวล ว้าว23เลเวลอัพอะไรดีอ่ะ เฮ้ย โอ้โห น้อง23เลเวล โอ้โหอัพอะไรดี โอ้ย save ก่อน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 โอ้โห23เลเวล นี่แค่คูณ2ธรรมดาจากคูณ2ธรรมชาติเลยนะ เฮ้ย23เลเวล ว้าว โอ้โหไททันตัวเดียว <laughs> ได้23เลเวล speed ไหม speed ทีละ3เหรอ 10% ก็ได้เป็น30เลยนะ20เวล เดี๋ยวลองโอ้โห speed 200ใช่ป่ะเดี๋ยวลองเรา save ไปแล้วลองได้ อุ้ย speed 200อุ้ยยังบวกอีก5อีกเหรอ โอ้โหเหลือ5อีก เอาเป็น stamina เอา speed 200 stamina 500เฮ้ย stamina เท่าไหร่600อุ้ยไม่ถึง600ขาด5โห น้องเดี๋ยวลองขี่ดู speed 200บินเร็วแค่ไหน โอ้ก็เร็วกว่าเดิมเยอะ ว้าว speed 200น้อง อ้าวแล้วถ้าพุ่งพี่ไปไหนทำไมไม่พุ่งแล้ววะ ทำไมอ่ะ <laughs> เอ๊ะทำไมไม่พุ่งแล้วอ่ะงงเหมือนกันอ่ะบินสูงไม่พอเหรอ ฮะ อ้าว อ้าว ไอ้กิฟฟินพี่ไม่พุ่งแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวขอชื่นชมหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยไปไอ้นี่ใหม่ถ้าไม่ถูกใจ วิ่งก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับอุ้ย speed 200แล้วก็บินนะ บินก็ถือว่าเร็วอยู่นะ แต่ทำไมมันถึงไม่พุ่งแล้วอ่ะ พุ่งดิ อิวไม่พุ่ง <laughs> ไม่พุ่ง อ้าวไม่พุ่ง อ้าว โหน้องแล้วพี่จะเช็คได้ไงอ่ะโห speed 200มันไม่พุ่งอ่ะน้อง ใส่แล้วมันไม่พุ่งอ่ะน้องมันวิ่งอย่างนี้ <laughs> โอ้ speed 200โอ้กิฟฟิน speed 200 speed 200ก็จริงแต่ทำไมไม่พุ่งอ่ะอ้อยพุ่งหน่อยดิ พี่ทำอะไรผิดอ่ะ เอากิฟฟินเป็นอะไรไม่พุ่งวะ <laughs> เอามันไม่ทะยานแล้วน้องมันไม่พุ่งแล้วอ่ะ อะไรวะ ทำอะไรผิดไปอ่ะ แกเป็นอะไรแกพุ่งดิ ใครๆก็อยากเห็นแกพุ่งเฮ้ยจะดูว่า speed 200พุ่งเร็วแค่ไหนอะ พุ่ง พุ่ง <laughs> พุ่ง อิว พุ่งดิวะพุ่งดิ อ่ะ <laughs> หมด น้องมันไม่พุ่งอ่ะ speed 200อ่ะพี่โชว์ความเร็วไม่ได้อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ speed 200นะ โอเคนะน้องๆเดี๋ยว ขอลองรีหน่อย นี่ speed 200ขอรี โอเค restart โอเคครับน้องๆไป ดูซิดูซิ ลองไม่ up speed อ่ะ เอาเป็น up ตรงอื่นมั่ง up เป็น stamina โอ้ stamina อีก400เป็น stamina 900ใช่ป่ะ โอ้ย stamina 900เนี่ยลองดิลองดิลองดิ บินได้นานกว่าเดิมปะ โอ้โหน่าจะนานกว่าเดิมน้อง ไม่ไงแต่มันก็ไม่พุ่งอ่ะ อ๋อมันหนักป่ะวะ เออมันอาจจะหนักก็ได้น้อง เดี๋ยว drop ทิ้งก่อน โอเคฮะเดี๋ยวลองเอาน้ำหนักออกมันอาจจะหนักมันอาจจะหนัก โอเค เบายัง ตัวเบายัง ตัวเบายัง เออมึงไม่พุ่งแล้วแหละ <laughs> ก็เอานะครับเอาเป็นว่า EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ดี ได้มา 23 เลเวลเลยนะครับสำหรับเจ้านกกริฟฟินของพี่อ๋อบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง แต่ทำไมไม่พุ่งแล้วพี่ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ <laughs> มันบั๊กหรือเปล่าวะ เอาพุ่งดิพุ่งดิไม่พุ่ง <laughs> โอ้โห โอเคตบอาเจนตัวที่โชว์ดิ เป็นไงอัพ stamina มา900ทำอะไรได้บ้าง stamina 900 นี่แน่โอเคครับน้องๆก็นะ EP นี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ bye bye สวัสดีครับโอ้โห พี่บอกเลยน้องถ้าอยากให้สัตว์ของน้องมีเลเวลสูงๆนี่ฆ่าไททันตัวเดียวเห็นผล เห็นผลเห็นผลเห็นผล โอเคครับ bye bye สวัสดีครับ bye bye ได้ไหม bye bye <laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ bye bye สวัสดีครับ <laughs> มันร่อนได้อย่าง ก่อนจะปิดคลิปขอร่อนสักทีดิ ร่อนดิ เออพอน้อง <laughs> ไม่ร่อนแล้วแหละโอเคครับบ๊ายบาย